สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูตาลกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบโดยการนับต่อ เรื่องนี้เราเคยเรียนแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยจำนวนมันไม่ถึง 10 นะคะ วันนี้เราจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่ถึง 20 นะคะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันอ่ะมาดู ตัวอย่างข้อที่ 1 12ลบ5การลบด้วยการนับต่อ นับจากตัวหลังไปหาตัวหน้า นับจาก 5 ไปหา 12 นับยังไง 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 นับได้กี่ครั้งคะ 7 ครั้ง นับได้ 7 ครั้งแสดงว่า 12ลบ5เท่ากับ 7ลองตัวอย่างข้อต่อไป 14ลบ8นับยังไงคะ นับ 8 ไปหา 14 8 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 นับได้กี่นิ้วคะ 6 นิ้ว นับได้ 6 ครั้ง แสดงว่า 14ลบ8เท่ากับ 6อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 140 ทุกคนเปิดหน้า 140 แล้วเรามาทำพร้อมกัน ดูตัวอย่างข้อแรกที่เราให้มาก่อน 15ลบ6 15ลบ6ทำยังไง นับต่อจาก 6 ไปถึง 15 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้ 9 ครั้ง แสดงว่า 15ลบ6เท่ากับ 9 คำตอบคือ 9อ่ะเตรียมดินสอขึ้นมาทำข้อ 2.1 14ลบ5นับต่อจาก 5 ไปถึง 14 ได้กี่ครั้ง เตรียมนิ้วขึ้นมา 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ได้กี่ครั้งคะ 9 ครั้ง เขียนเลข 9 ลงไปเลย แสดงว่า 14ลบ5เท่ากับ 9 ตอบ 9 เหมือนกัน ต่อไป ดูข้อ 2.2 11ลบ8นับ 8 ไปหา 11 8 แล้ว 9 10 11 นับได้กี่ครั้งคะ 3 ครั้ง เขียนเลข 3 ลงไป แสดงว่า 11ลบ8เท่ากับ 3 ตอบ 3 ข้อ 2.3 16 ลบ 9 ก็นับจาก 9 ไปหา 16 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 ได้กี่ครั้งคะ 7 ครั้ง แสดงว่า 16 ลบ 9 เท่ากับ 7 ตอบ 7 ลงไป ไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้ภารกิจของนักเรียนก็คือ วันนี้ให้เด็กๆอัดคลิปส่งครูตาลเหมือนเดิม อัดคลิปการหาผลลบ 5 ข้อ ข้อ 1 11 ลบ 6 ข้อ 2 14 ลบ 7 ข้อ 3 12 ลบ 9 ข้อ 4 17 ลบ 8 และข้อ 5 13 ลบ 9 นะคะ อัดคลิปส่งในไลน์ส่วนตัวครูตาลนะคะ อันนี้กระซิบบอกว่าเป็นการสอบ เพราะฉะนั้นห้ามมีเสียงผู้ปกครองเด็ดขาด ให้เด็กๆลองทำเอง ครูตาลอยากวัดผลว่าเด็กๆเนี่ยเรียนไปแล้วมีความรู้มากแค่ไหนนะคะ เข้าใจแล้วก็ไปอัดคลิปกันเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย